ครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 มีนา 52 นะครับ โจทย์กำหนดให้ f diff x เท่ากับ1ส่วน2ของ1ส่วน square root x บวก1ส่วน square root x กำลัง 3 แล้วค่าของลิมิต f 1บวก h ลบ f 1ส่วนด้วย f 4บวก h ลบ f 4เท่ากับเท่าไรต่อไปนี้ โอเค เรากลับมานึกถึงนิยามเราเห็นตัวนี้เนี่ย นิยามของ f diff x จำได้ไหมครับว่าคืออะไร f diff x เนี่ยจริงๆมันก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลง โดยที่ลิมิตเข้าใกล้ศูนย์ปะครับ ลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ของ fx บวก h ลบ fx ส่วนด้วย h นี่คือนิยามของ f diff x นะครับ ทีนี้พี่แบงค์บอกว่าตัวเนี้ยตัวข้างบนน่ะมันคุ้นกับตัวนี้จัง ถูกไหมครับ แล้วตัวข้างล่างเนี่ยมันก็คุ้นอีกอ่ะมันก็คล้ายๆกันเลย ทีนี้พี่แบงค์จะนึกถึงอะไรดี พี่แบงค์ก็เลยลองบอกว่าถ้าหากว่าตัวลิมิตของ f 1บวก h ลบ f 1ส่วนด้วย f ของ4บวก h ลบ f 4โดยที่ h เข้าใกล้ศูนย์ถ้าพี่แบงค์คูณ1ส่วน h เข้ามาทั้งบนทั้งล่างเนี่ยเพื่อให้มันเกิดตัวส่วน h แบบนี้ ตัวนี้จะกลายเป็นอะไรทันทีเลย มันกลายเป็นลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ของ f 1บวก h ลบ f 1ส่วน h นะครับ หารยาวด้วย f ของ4บวก h ลบ f 4ส่วน h ถูกปะซึ่งตัวนี้พี่แบงค์แยกลิมิตเนี่ยแยกลิมิตสามารถแยกลิมิตบนลิมิตล่างได้ถูกไหมครับ มันก็เลยกลายเป็นรูปร่างแบบนี้เลย หารด้วยลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ของ f 4บวก h ลบ f 4ส่วน h แต่ลิมิตตัวบนเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นสูตรก็คือ f diff ของ1พอดีป่ะ และข้างล่างก็คือ f diff ของ4เหตุผลเพราะตามสูตรแล้วตำแหน่งตัวนี้ของเรามันคือ x อยู่ แต่ตำแหน่งตัวนี้มันคือเลข1แปลว่าตัวนี้ก็คือเปรียบเสมือนกับ f diff ของ1ถูกไหมครับ แต่โจทย์กำหนดมาว่า f diff คืออะไร f diff คือตัวเนี้ย โจทย์กำหนดมาว่า โอเค พี่แบงค์เลื่อนลงมาให้นะ f diff x มีค่าเท่ากับ1ส่วน2ของ square 1ส่วน2วงเล็บ1ส่วน square root x บวกกับ1ส่วน square root x กำลัง3ดังนั้นถ้าเราอยากจะหา f diff 1ทำไงเอ่ย ก็กลายเป็น1ส่วน2คูณกับ1ส่วน square root 1บวก1ส่วน square root 1กำลัง3ซึ่งก็กลายเป็น1ส่วน2คูณกับ1บวก1ตามทันนะครับ ก็เลยมีค่าเท่ากับ1แล้วถ้าพี่แบงค์หา f diff 4ล่ะ f diff 4ก็มีค่าเท่ากับ1ส่วน2คูณกับ1ส่วน square root 4บวกกับ1ส่วน root ของ4กำลัง3ก็เลยกลายเป็น1ส่วน2ของ1ส่วน root 4ก็ได้2ถูกไหมครับ ไอ้4กำลัง3ก่อนก็กลายเป็น64แล้ว root 64กลายเป็น8ทีนี้ถ้าคิดคอรนอมา ตัวนี้ก็กลายเป็น1ส่วน2คูณกับ คูณ4ส่วน4ถูกปะครับ ตัวนี้คูณ4ส่วน4เข้ามา มันก็เลยกลายเป็น5ส่วน8เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือกลายเป็น5ส่วน16ดังนั้นจากตรงนี้ถ้าพี่แบงค์คิดเลขต่อ ขอโทษครับมีคิดเป็น5ส่วน16ถ้าคิดเลขต่อตัวนี้ก็กลายเป็น1ส่วนด้วย เอาลงมาแทนค่าแล้วนะ5ส่วน16ก็เลยกลายเป็น16ส่วน5โอเคไปดูซิ ก็เลยตอบข้อ2ครับ